จ่าเจ๋งใจดี จ่าเจ๋งเป็นตำรวจจราจร เห็นคนไม่ข้ามสะพานลอย ไม่ข้ามทางม้าลาย แต่เดินข้ามในส่วนที่ไม่ได้จัดไว้สำหรับข้ามเป็นประจำ ส่วนมากเป็นนักเรียน เป็นคนแก่ เป็นชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่อยากจับ หลายครั้งก็ได้แต่ว่ากล่าวตักเตือนกันไป จนวันหนึ่ง นายเกมวัยรุ่นขาโจแอบเดินข้ามถนนโดยไม่ข้ามทางม้าลายอีกเช่นเคย จ่าเจ๋งเห็นในเกมขาประจำที่เคยเตือนแล้วก็ยังทำอีก แต่ก็ไม่อยากปรับให้เด็กต้องเสียเงิน เพราะในเกมก็เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกับลูกชายของตน จ่าเจ๋งก็เลยทำโทษในเกม โดยสั่งให้ในเกมปั่นจิ้งหรีด5 รอบเพื่อให้หลาบจำ คนผ่านไปมาก็รู้สึกถูกใจ และชื่นชมกับวิธีตักเตือนของจ่าเจ๋ง วิธีการของจ่าเจ๋งถูกต้องหรือไม่ หาคำตอบได้ที่สุจริตไทย www.thaihonesty.org